รมช.กระทรวงเกษตร มอบนโยบายเร่งด่วนปรับโฉมภาคภาคการเกษตรทั้งระบบพัฒนาพื้นที่สูง เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารฝึกอบรมห้องประชุมดอยคำ สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง องค์การมหาชน จังหวัดเชียงใหม่ นายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบนโยบายแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน พร้อมรับฟังรายงานผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง โดยมีนายวิรัตน์ ปราบทุกข์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ในการนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ได้มอบนโยบายเร่งด่วนให้สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง องค์การมหาชนเพื่อนำไปพัฒนาภาคการเกษตรได้แก่ การปรับโฉมภาคการเกษตรทั้งระบบให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่และพัฒนาภาคการผลิตตามเกณฑ์มาตรฐานเพื่อเป็นเครื่องการันตีในคุณภาพสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการศึกษาและวิจัยพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่การสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตในอนาคตให้แก่เกษตรกร โดยมุ่งเน้นการปรับระบบการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลสำหรับนโยบายของสำหรับนโยบายในระยะกลางและระยะยาวนั้นมอบหมายให้ทุกภาคส่วนดำเนินงานตามกรอบแนวทางที่ได้กำหนดไว้อาทิ การบริหารจัดการน้ำ การสานต่อนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน <coughs> และนโยบายอื่นๆอย่างครอบคลุมเพื่อสร้างความยั่งยืนในภาคการเกษตรและยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูงได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านการพัฒนาส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ปราณีตเพิ่มมูลค่าสินค้ามูลค่าสูงและการตลาดให้แก่เกษตรกรกว่า สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ราย ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนโดยการพัฒนาผู้นำเกษตรกรกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และพัฒนาแปลงเรียนรู้ สี่สิบห้า พื้นที่ สองร้อยสี่สิบสาม แปลง ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการส่งเสริมกิจกรรมการลดการเผาในพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตร ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดความร้อนในพื้นที่เกษตรลดลงร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กและระบบกระจายน้ำกว่า ห้าร้อยเจ็ด ชุมชน ครอบคลุม หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด แห่ง ประชาชนกว่า สองหมื่นห้าพัน รายสามารถเข้าถึงน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรรวมพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ นันทพยุสุด ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน